มาที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ร่วมประชุมภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนะครับเพื่อที่จะมีการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ลงทุนร่วมกันถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่หกแล้วนะครับซึ่งมีหกประเทศเข้ามาร่วมกันกับการประชุมครั้งนี้นะครับมีบุคคลสำคัญเข้ามาร่วมประชุมนะครับทั้งนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชานายกรัฐมนตรีของจีนหลี่เค่อเฉียงมีนายกรัฐมนตรีของลาวนะครับ ท่านทองสิงห์ธรรมะแล้วก็มีประธานาธิบดีเต็งเส่งของเมียนมามีเหวียนเติ้นซุงนะฮะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของเวียดนามซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการแลกเปลี่ยนในประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนะครับนายกบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะมีผู้นำทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคมาร่วมการประชุมที่กรุงเทพมาพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นประจำทุกสามปีแล้วก็ไทยเนี่ยก็จะได้ใช้โอกาสนี้ในการเป็นเจ้าภาพชี้แจงแล้วก็พัฒนาความร่วมมือ นายกบอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคงไม่มีใครเชื่อว่าประชาชนของทั้งหกประเทศเนี่ยจะสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกเช่นทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแนวทางหลังจากนี้ก็จะมีการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมให้เกิดความเชื่อมโยงกับประชาชนทั้งหกประเทศสามร้อยยี่สิบล้านคนเข้าด้วยกันแล้วที่สุดเนี่ยอาเซียนก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งการมาคุยกันครั้งนี้ก็เพื่อที่จะพัฒนาแผนแม่บทในการเชื่อมโยงอาเซียนเข้าสู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถือว่าประเทศในกลุ่มแม่น้ำโขงมีความได้เปรียบมากในเชิงภูมิศาสตร์ในเชิงของการที่จะพัฒนาเขตเศรษฐกิจร่วมกัน
ค่ะนายกรัฐมนตรีไทยยังได้เสนอเจ็ดแผนงานเพื่อที่จะพัฒนาอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงด้วยนะคะซึ่งจะเป็นแผนงานในการทำงานในอีกสิบปีข้างหน้าให้นำไปสู่แผนปฏิบัติไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
นะ
Friends and members.
แผนการทำงานในช่วงสิบปีข้างหน้านั้น ที่เราจะให้ความเห็นชอบและร่วมกันขับเคลื่อนนำไปสู่การปฏิบัติ จะให้ความสำคัญในเรื่องเจ็ดเรื่องด้วยกันดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งคือการใช้ประโยชน์ให้ได้อย่างเต็มที่จากการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่ง ตามแนวระเบียงเศรษฐกิจ โดยการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษร่วมกันตามแนวชายแดนแต่ละประเทศ เพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้กับเมืองและภูมิภาค การสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยได้มีการประกาศจัดตั้งพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนำร่องแล้วนะครับ ในห้าพื้นที่ชายแดนไทยด้วยกัน ได้แก่แม่สอด มุกดาหารสระแก้ว ตราด และสงขลาสงขลา ในเรื่องที่สองคือการพัฒนาโครงข่าย การคมนาคมขนส่งทั้งทางบกทางทะเลให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาเส้นทางรถไฟเชื่อมระหว่างประเทศในระยะเร่งด่วนนะครับซึ่งมีสองเส้นทางหลักก็คือเส้นทางอารัญ ประเทศปอยเปตเส้นทางที่สองหนองคายเวียงจันทร์คุนหมิง และเมื่อวานนี้ก็ได้ ผมได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงก็ได้ร่วมเป็นสักขีพยานลงนามในบันทึกความเข้าใจเพื่อพัฒนาเส้นทางรถไฟภายในประเทศของเรานะครับของไทยสองเส้นทางคือหนองคายแก่งคอยกรุงเทพและแก่งคอยมาบตาพุธนะครับซึ่งในเรื่องนี้การจัดตั้งสมาคมการรถไฟของประเทศลุ่มแม่น้ำโขง The Greater Mekong Railway Association ซึ่งประเทศสมาชิกได้เห็นชอบแล้วนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะประสานงานเรื่องการรถไฟระหว่างประเทศต่อไป
ครับก็เป็นการประชุมสุดยอดผู้นำลุ่มน้ำโขงครั้งที่ห้ามีผู้นำจากหกประเทศเข้ามาร่วมหารือกันในครั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนก็บอกว่าเนื่องจากเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันยังอ่อนแอจึงเป็นเรื่องสำคัญในการสร้างความสงบในภูมิภาคให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับรวมทั้งกรอบความร่วมมือในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาการขนส่งซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในการสร้างอนาคตด้วย นายกของจีนบอกนะครับว่าจีนเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุ้มครองทรัพยากรทางน้ำโดยใช้เงินหนึ่งร้อยล้านหยวนในการรักษาคุณภาพของน้ำในแม่น้ำโขงและเปลี่ยนข้อมูลทางน้ำกับประเทศในภูมิภาคส่วนอุตสาหกรรมจีนก็ยังลงทุนเพิ่มต่อเนื่องในภูมิภาคนี้และต้องมีการพัฒนาคุณภาพอุตสาหกรรมให้ดีขึ้นโดยจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างนิคมอุตสาหกรรมตามทางรถไฟที่กำลังจะก่อสร้างขึ้นทั้งโรงงานจีนด้านพลังงานเหล็กซีเมนต์ถือว่าจีนเนี่ยมีขีดความสามารถในการผลิตสูงและยังมีเงินสำรองที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับเชื่อว่าหลังจากนี้อุตสาหกรรมก็จะขยายตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ